สวัสดีครับ เจอกันกับอั้มงัยเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาดู คูโบต้านะครับ คูโบต้า40แรงนะครับ ไถไร่ครับ ไถป่าข้าวโพดครับ ครับ
2 8ครับขายรถสวยน่ะรถสวยน่ะ ขายรถสวยนะหมดนะ
ครับ คูโบต้า40แรง L4018 นะครับ หาง4นะครับผาน4นะครับ เป็น ผานของตาช้างนะครับ มาดูกันว่าจะ ไถดีขนาดไหนครับ ส่วนตัวผม คิดว่าโอ้ ใช้ได้เลยนะครับ ลึกนะครับ พอๆกับรถใหญ่เลยนะครับ ใครบอกว่า คูโบต้าไถไม่ดี อย่างงู้นอย่างนี้นะครับมันก็ แล้วแต่คนครับ คนมีฟอร์ด ก็บอกว่าฟอร์ดดีแหละครับ คนมีคูโบต้าก็ว่าคูโบต้าดี นะครับ แล้วแต่มุมมองครับ แต่สำหรับ เจ้าของรถนี่เขามีทั้งฟอร์ดมีทั้งคูโบต้านะครับ เขายังไม่เอาฟอร์ดมาไถนะครับ หนึ่ง มันคล่องตัวครับเล็กกระทัดรัดครับ สำหรับ งานก็ ไม่ใหญ่มากครับ ถึงงานใหญ่มันก็ ทำได้ครับแต่ว่ามันก็จะ ไม่เท่ากับรถใหญ่หรอกครับแต่ว่ามันก็ ถือว่าใช้ได้ครับ ไถก็มาดูครับว่ามันจะเสมอขนาดไหนครับ สำหรับตัวผมก็ดินกำลังไถด้วยนะครับดิน ออกจาก ปนทรายนิดนึงนะครับ เป็นดินทรายนะครับ เสมอนะครับ สำหรับส่วนตัวผมคิดว่าใช้ได้เลยนะครับ ติชมกันได้นะครับ มี ไถสวยไถดีกันนี้ก็แนะนำติชมกันได้นะครับ นิ่งมากครับมานิ่งๆเลยครับ รถ เสียรักครับ ครับ นี่ครับ ไถไปเอาตีนพาดคอไปก็ไถได้ครับสำหรับคูโบต้าครับ เป็นรถที่ขับง่ายที่สุดในโลกครับ ตั้งหางได้ดินกำลังไถดีๆ เอาเถอะครับวางหางได้ก็ตีลังกาไถไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ มีใครไถสวยกว่านี้ แนะนำติชมได้นะครับโอ้โหโชว์เหนือครับโชว์เด็ดครับ ตัวนี้จะเป็นใบดันแบบโค้งนะครับ เป็นป่าข้าวโพดนะครับ ถ้าไม่ติดคัดทูนี่ไม่ติดบัวผานนี่ผมว่า ถึงแขนเลยนะครับ เจ้าของไถเองครับ เสมอครับเข้าลึกครับนี่ครับ ดูได้นะครับโทษนะครับโทษนะครับ ครับเกือบเคียงหัวเข่าเลยนะครับ อาจจะย้อนแสงบ้าง ย้อนแสงก็ขออภัยนิดนึงครับ ดินกำลังไถสวยมากเลยครับดินก็กำลังไถ รถไถก็ไถดีครับ หางตาช้างครับ เจอกับเจ้า L4018 ถือว่าเด็ดครับ เป็นป่าข้าวโพดครับเพิ่งหักไปครับ ต้นก็เพิ่งตัดเสร็จไปเมื่อวาน นั่นก็ ของเขาแหละครับ เกือบได้หักแล้วเหมือนกันครับ บรรยากาศรอบๆฝนก็จะตกนะครับตอนบ่ายๆครับ ดินกำลังไถสวยครับ สวยมากครับ ขับไปดูแลไปไม่พังง่ายๆหรอกครับ รถอะไรถ้าใช้แล้วไม่รักษาก็พังหมดแหละครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์ดเป็นคูหรือว่า ค่ายอื่นๆ ไถสวยมากครับ มันเป็นดินปนทรายนะครับ ถ้า ภาพไม่ชัดหรือยังไงก็ขออภัยนะครับตอนนี้กำลังวิ่งตามรถอยู่ครับ อยากให้พี่ๆน้องๆได้ ชมกันแบบ ติดหางไถเลยครับ ตรงนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดแชร์กด ติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็น กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ